ถามว่าส่วนช่วยสังคมได้ยังไงช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคุณมีองค์ความรู้เยอะขึ้นเนี่ยคุณรู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่คนที่ใช้ชีวิตต้องอยู่ต้องกินต้องใช้และจะต้องดูแลครอบครัว จะต้องมีสิ่งเหล่านี้คือความรู้เหล่านี้ในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าช่วยสังคมอย่างไร ช่วยได้ในสังคมขนาดใหญ่คือระดับประเทศเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจบหลักสูตรนี้ คุณสามารถเอาส่วนนี้ไปทำมาหากินไปให้ความรู้ เพราะฉะนั้นนี่คือการช่วยสังคมจริงๆ ใครที่เรียนหลักสูตรนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe